สวัสดีนะคะ พี่น้องสุภูสุคนโอ้สวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ไปรับลูกแล้วก็ไป ไปต่อไปซื้อกับพงกับข้าวนะคะ ซื้ออาหาร โอ้ย <laughs> มีเพื่อนรักแสนรู้นั่งเป็นเพื่อนนะคะ อันนี้แม่ต่ายซื้ออะไรมาค่ะ น้ำ energy นี่น้ำ energy นะคะ นานๆที่ได้ดื่ม น้ำ energy ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะเออ น้ำปลา น้ำปลานะคะ น้ำปลาหอยนางรม แครอท สลัด คือรถเมล์ ไปซื้อของกับลูกค่ะ หลังเลิกเรียนนะคะทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็ซื้อเอ่อเขาเรียกอะไรถั่ว ถั่วยาวมาด้วย แล้วก็ซื้อ บุญละสี่ชิ้นนะคะมาให้เด็กๆด้วยนะคะเป็นขนมปังนะคะ ไม่อยากใช้นะเนี่ยค่ะ เป็นบุญละขนม ไว้ทานกับลูกๆนะคะ สี่ชิ้นเขาขายอยู่สามสิบโครนนะคะ แล้วก็ โอ้ย น้ำย่อยพี่น้อง ไก่ย่างไก่ย่างห้าดาวเอาใช่น่ะ แบบแบบอยู่นี่ หนึ่งตัวนะคะ โอ้พี่น้อง ฉีกแล้วเพราะว่าถุงมันกระขาดแล้ว มีตัวใหญ่นะคะ นี่ค่ะไก่ย่าง ไก่ย่างอบบาร์บีคิวใช้หน้าหอมมาลูกอ่าเรียแหลกลิ้นเลี่ยรับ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 แล้ว นี่ค่ะ ไก่ย่างร้านนี้จะถูกกว่าในห้างสิบโครนนะคะอันนี้ไก่ย่างตัวนี้แปดสิบโครน ถ้าอยู่ในห้างก็อยู่เก้า เก้าสิบเก้าโครนโอ้เกือบสิบเก้าบาทคนได้ไปน้องอืม ต่างกันเขาอย่างเงี้ยมันต่างกันนะอืม แล้วอีกทางหนึ่งมันจะขายอยู่ประมาณหกสิบโครนก็เลยไปซื้อแครอทกับอันอันนี้ ถ้าซื้อบุญละอยู่ห้างมันแพงเขาก็เลยคิดว่าเออตามจริงตามจริงแม่ต่ายจะไปทางห้างนี่มาเพราะมันจะไกลบ้านก็เลยว่าเออมาเป็นหยังดอก ขี่รถเมล์ไปซื้อทางพี่ซัมบาเอ่อ เก็บได้พอสิบสิบสิบโครนก็เอาสิบโครนมาใส่อันนี้แล้วก็ซื้ออันเป็นขนมอิหยังจังซี่นะพี่น้องเอ่อให้มันอันอัน balance กันจังซี่ประมาณนี้แล้วก็เฮาก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศอีหยังพร้อมนะคะ เนาะใช่น่าเนาะ <laughs> ไชน่าดีใจมากเด็กๆกับแม่ถึงบ้านแล้วอืม บัดที่นี่ถึงบ้านแล้วแม่ตายก็จะพาไชน่าออกไปนะคะก็จะเอาเด็กๆไปด้วยหลังจากนั้นก็มาหุงข้าววันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากเพราะเราซื้อไก่ย่างสำเร็จมาแล้วอบ อบ ร้อนๆอยู่เลยพี่น้องคะ แม่ตายจะรีบหุงข้าวแล้วก็พาไชน่าออกไปข้างนอกนะคะ ไป ชิงช่องไปอึอะไรประมาณนี้แล้วก็พาเขาไปเดินด้วยนะคะเพราะเขาต้อง หมาตัวใหญ่สิต้องแบบแอมเขาเรียกว่าหยังเป็นม้าสปอร์ตเป็นสุนัขแบบสปอร์ตต้อง activity เขา ตลอดนะคะโอ้ มามา จ๋าโอ้ย อืมกันดูเซท่านผู้ชมกาแฟทัสกาแฟทัส กาแฟทัสโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ย หักแม่ตายหลายโอ้พุ่นนะพี่น้องเอ้ย ว้าย มาหาวใจมือแม่จังไดดอกเนาะอืม <laughs> ฮักคือลูกพี่น้องล่ะก็เลี้ยง ซอยน้องมาค่ะพี่น้องกับซัมบา เลี้ยงซอยน้องอันนั้น น้องสาวลาก็เป็น อันน้องอีกผู้นึงที่เป็นทหารนั่นพร้อมเลี้ยงซอยเขา เพราะว่า แบบ น้องทหารกับน้องกัน สาวหลาอันอืมเป็นเจ้าของหมาตัวนี้ค่ะพี่น้อง มาที่นี่ พวกเจ้าของเหมือนเขาอัน บ่ว่างช่วงนี้ ตายก็เลี้ยงซอยนะคะเนาะ ก็เป็นตัวแทนเลี้ยงซอยก็มาอยู่ บ้านพี่สาว จ้า อืม อืม Ska vi gå ut? Ska vi gå ut? ไป Vi går ut. อืม Säg hej då ท่านผู้ชมไหม ใช่นะไป säg hej då ท่านผู้ชม Hej då ท่านผู้ชม Hej då บ๊ายบายปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ อืมให้ดูบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะ